อ้าวโครงการปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าสองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว ปลูกหญ้าอะไรนะแพงโกล่าสองรอบแล้ว
ยังไม่เกิด
รอบแรกมันแล้ง รอบสอง น้ำท่วมดูสิ ดูน้ำท่วมดูสองรอบนี้อันไหนมันจะเกิด ถ้ามันอันไหนเกิดก็เอาอันนั้นแหละอันที่มันแห้งแล้งก็ตายไปแล้วคงจะรอเอาอันนี้แหละ
อันนี้เน่า
อันนี้เน่า
อันนี้รับรองเน่า
อันนี้ นี่ครับโครงการปลูกหญ้าแพงโกล่า แพงโกล่าให้วัวกิน นะ เขาว่าหญ้าแพงโกล่าเป็นหญ้าที่มีคุณภาพทางอาหารสูงปลูกง่าย แต่ที่ปลูกที่นี่เนี่ยไม่ง่ายเลย กับตอนนี้รอบสองก็เลย ครั้งนี้รอบสองก็หา ญาติพี่น้องมาพิสูจน์ดูว่าหญ้าแพงโกล่านี่ มันปลูกง่ายจริงไหม ถ้ามันจริงก็ให้มันเกิด คราวก่อนนี่ ลงทุนทำแปลงหญ้าอย่างดีเลยไม่เกิดเลย หญ้าแพงโกล่านี่เขาว่าเป็นหญ้าที่ ให้วัวกินแล้วเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูง ปลูกง่ายให้กินง่าย ไม่ต้องไปบดไม่ต้องไป ทำอะไรมากมายนักตัดเสร็จให้กินเลย แล้วมันก็เกิดขึ้นมาแล้วเอาปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายใส่มันก็จะขึ้นมาสวยอีกเขาว่ายิ่งสวยกว่าเดิมเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยทำดู ลองทำดูถ้าเผื่อว่ามันได้ผลก็ ให้ทำตามนี้แหละใครจะทำตาม
คอมเมนต์ครับ
คอมเมนต์ว่ายังไง
คอมเมนต์
ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงเพราะว่าที่นี่นี่มีแต่พนักงานสาวสาว
สาวเหลือน้อยอ่ะ
สาวเหลือนิดนึง ถ้าเปิดหมวกออกก็จะเห็นสาวมากๆนี่นะ นี่เขามาช่วยดำช่วยปลูก ช่วย พิสูจน์ดูว่าแพงโกล่าเนี่ยมันปลูกง่ายจริงหรือเปล่า นะ ชาวคู <laughs> ปลูกง่ายแต่จะเกิดง่ายหรือเปล่าปลูกง่ายอยู่แต่มันจะเกิดง่ายหรือเปล่าก็คอยดูนะ เดี๋ยวถ้ามันเกิดดีเกิดงามอะไรก็จะ ทำวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาตัดและตัดแจกกันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยคน ชีวิตคนเลี้ยงวัว ชีวิตคนเลี้ยงวัวก็ทำหน้าที่วัวอย่างนี้แหละ ชีวิตชาวเกษตรกร จะยากจนหรือไม่ยากจนก็ทำมาหากินไปทุกวันนี่แหละไม่ได้ไป หากินที่ไหนหรอก หากินที่บ้านเรานี่แหละ จนก็กินที่บ้านเรารวยก็กินที่บ้านเรา นะ นี่แหละคือชาวเกษตรกรก็ทำหน้าที่ไปตามปกติ ตามธรรมชาติของคนชนบท ครับอันนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันมีผลอะไรก็จะรายงานให้ทราบ แก่สมาชิกอีกครั้งหนึ่ง
รายงานตอนที่มันเป็นแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้มัน